สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพผมนุ 107 เคล็ดลับออนไลน์ตอบคำถามว่าทำไมแชร์แล้วไม่ขึ้นผู้แชร์ขณะที่แม่ค้าไลฟ์สดเขาเช็คดูแล้ว ไม่เจอ คำว่าผู้แชร์ เหตุผลเพราะเราอาจจะมีความผิดพลาดอยู่ประมาณ 3 ประการ ก่อนรับชมคลิปฝากกดปุ่มติดตามสละเวลานิดนึงนะครับ หรือท่านใดต้องการสนับสนุนช่องให้อยู่กับท่านยาวนาน มีสาระและสนุกสนานมาฝากคุณผู้ชมเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์หัวข้อที่1นะครับคุณลืมเปิดสาธารณะนี่สำคัญนะครับ อาจจะทำให้ ไม่ขึ้นผู้แชร์มันก็แล้วแต่กฎของ Facebook ซึ่งเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแต่คุณต้องไปเปิดสาธารณะก่อนนะเดี๋ยวจะสอนช่วงท้ายคลิปว่าเปิดยังไงทบทวนนะครับจริงๆแล้วผมมีคลิป ที่เกี่ยวข้องเคยทำหลายคลิปพอสมควรนะครับดูที่3จุดมุมขวานะครับวิดีโอที่เกี่ยวข้องในตัว i เพราะว่าเขาเปลี่ยนลูกเล่นใหม่ในการรับชม YouTube คือการแปลภาษาหรือ CC Subtitle ในส่วนมุมขวาของจอนะครับวิดีโอที่เกี่ยวข้องต่างๆและลูกเล่นเพิ่มเติม เหตุผลข้อที่2คือแชร์ไปที่ Face Profile ก่อนที่จะแชร์ไปกลุ่มนะครับมันจึงจะขึ้นผู้แชร์เมื่อขึ้นผู้แชร์นะครับ คุณอาจจะได้รับของรางวัล หรือได้ชิงโชคการจัดแคมเปญของแม่ค้าที่เขาไลฟ์สดในช่วงนั้น เหตุผลข้อที่3คุณอาจเป็นสแปม หมายถึง ผิดมาตรฐานชุมชนหลายอย่างมันก็จำกัดไม่ได้ว่ามันผิดอะไรบ้างนะครับ คุณอาจจะ โพสต์ขัดต่อมาตรฐานแชร์เยอะจนเกินไปหรือ นู่นนั่นนี่ที่มันทำให้ถูกรายงานเป็นสแปมนะเดี๋ยวค่อยว่ากันไปดูคลิปเพิ่มเติม ในตัวไอมุมขวา 3 เหตุผลนี้นะครับที่ทำให้คุณไม่ขึ้นผู้แชร์อย่าลืมนะครับทบทวนกันต้องไปเปิดสาธารณะให้เรียบร้อย ต่อไปคือแชร์ไปที่โปรไฟล์ก่อนจึงแชร์ไปที่กลุ่ม 3 เรื่องของการเป็นสแปมก็ลองเรียนรู้การแก้สแปมนะครับซึ่งผมจะไม่พูดถึงมันยาวมากดูคลิปของผมเพิ่มเติมเลยแล้วกันนะครับ3ข้อนี้ เป็นองค์ประกอบหลักๆที่อธิบายว่าทำไมไม่ขึ้นผู้แชร์นะครับช่วงท้ายคลิปผมทบทวนให้นิดนึงนะครับสั้นๆ
เปิดสาธารณะคุณเข้ามาที่เมนู จากนั้นไปที่การตั้งค่าด้านล่างนะครับ กดตั้งค่าอีกครั้งหนึ่ง เข้ามาแล้วเลื่อนหาคำว่า โพสต์สาธารณะ กดเข้าไปแล้วเปิดให้เป็นสาธารณะทุกอย่างเลยนะครับ สาธารณะสาธารณะสาธารณะนี่คือเบื้องต้นในการเปิดสาธารณะเพื่อที่จะให้ ขึ้นผู้แชร์ นี่คือองค์ประกอบที่1นะครับ ในการที่ชิงของรางวัล แม่ค้าไลฟ์สด ขึ้นผู้แชร์โดย เงื่อนไขข้อที่1นะครับเปิดสาธารณะแบบนี้ แต่จริงๆมันมีการเปิดสาธารณะมากกว่านี้นะนี่คือเบื้องต้นแค่ให้ผู้แชร์มัน ขึ้นก็พอนะครับต้องการเปิดสาธารณะเพื่อมีผู้ติดตามหรือวัตถุประสงค์อื่นๆให้ไปดูคลิปในตัวไอมุมขวานะนี่ ผ่านนะครับแค่เปิดสาธารณะเบื้องต้น เงื่อนไขข้อที่2คุณอาจจะเป็นสแปมแก้สแปมเบื้องต้นคือต้องไปลบโพสต์ในไทม์ไลน์ให้เกลี้ยง นะครับ ถ้าคุณคิดว่าโพสต์ใดที่เป็นสแปมนะครับพยายามลบแต่ถ้าไม่รู้ว่าโพสต์ใดเป็นสแปมให้ลบเกลี้ยงล้าง ไทม์ไลน์ให้สะอาดแล้วเริ่มโพสต์ที่เป็นประโยชน์ โดยที่คุณ กดเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์นะช้าๆนะครับกดมาที่หน้าโปรไฟล์วิธีการลบโพสต์จำนวนมากในครั้งเดียว ย่อให้นะครับในคลิปนี้ กด3จุด เห็นไหมครับบริเวณนี้ ด้านขวามือของเพิ่มสตอรี่เนี่ยกด3จุด จากนั้นคุณผู้ชมสังเกตนะครับ จัดการโพสต์นี่นะครับคุณผู้ชมกดเข้าไปเลยเพื่อที่จะติ๊กหัวข้อแต่ละโพสต์ ติ๊กแบบนี้ครับโพสต์ที่1 2 3ติ๊กไปเรื่อยๆนะครับแล้วใช้คำสั่งลบในครั้งเดียวนะครับ ผมจะไม่ลบนะ เพราะว่าผมไม่ได้มีโพสต์ที่ขัดต่อมาตรฐานนะครับคุณติ๊กไปเรื่อยๆนะครับเมื่อติ๊กครบแล้ว ใช้เวลาไม่นานนะจากนั้นคุณก็ใช้คำสั่งลบโพสต์ มันจะลบพร้อมๆกันในครั้งเดียวนั่นเองครับเพื่อความสะดวกและเร็วในการแก้สแปมเบื้องต้นนะครับนี่คือน่าจะเกิดจากการโพสต์ขัดต่อมาตรฐานหรือว่าแชร์เยอะจนเกินไปมันขึ้นสัญลักษณ์การแชร์ในหน้าโปรไฟล์เยอะจนเกินไปคุณก็ไปลบให้เกลี้ยงหลังจากนั้นเมื่อคุณเข้าไปแชร์ในเพจแม่ค้าไลฟ์สดแล้วคุณอาจจะขึ้นผู้แชร์ได้ต้องแก้สแปมให้ผ่านก่อนนะครับ ต่อไปครับ เงื่อนไขสุดท้ายคือคุณต้องแชร์มาที่ไทม์ไลน์ของคุณหมายถึงกดสัญลักษณ์แชร์ในโพสต์ใดก็ตามที่แม่ค้า บอกให้เราแชร์นะกดสัญลักษณ์แชร์หรือว่าแชร์ไลฟ์สดแชร์เลยหมายถึงแชร์กดตรงนี้นะครับแชร์เลยหมายถึงแชร์ไปที่ไทม์ไลน์ส่วนมากพวกเราจะแชร์ไปที่กลุ่มก่อนนะครับลองแชร์มาที่ไทม์ไลน์ก่อนแล้วไปแชร์กลุ่ม มันอาจจะขึ้นผู้แชร์ได้อย่างรวดเร็วกว่านะครับ เพราะว่ากรณีไม่ขึ้นผู้แชร์ คุณไม่แชร์มาไทม์ไลน์แล้วคุณแชร์ไปที่กลุ่มในกลุ่มนั้นอาจจะบล็อกการแชร์ คุณจึงไม่มีคำว่าผู้แชร์เด้งขึ้นมานั่นเองครับเพราะกลุ่มไม่ใช่เป็นกลุ่มสาธารณะเสมอไป get ไหมครับนี่คือเหตุผลนะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ3เงื่อนไขเบื้องต้นแต่หวังว่าจะเป็นประโยชน์เพราะว่ามันเป็นเหตุผลหลักๆที่พวกเรา ไม่สามารถขึ้นผู้แชร์ได้
ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ